สวัสดีครับพี่น้อง มาเข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานอีกพี่น้อง โอ้ย หาแนวกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย กะบ่มีแนวเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ เตรียมมะนาวก่อน มะนาวคือบ่มีน้ำ โอ้ เน่าครึ่งหนึ่ง มาเบิ่งพี่น้อง สิพาก้อยมะนาว ก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อ ก้อยดิบนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ใส่มะนาวก่อน มะนาวบ่มีน้ำซ้ำ โอ้ มะนาวน้อย เตรียมถุงมือไว้เรียบร้อย เอาบ่ <laughs> น่าจะได้มือ เกลือพี่น้อง เกลือลืม ใส่เกลือจักหน่อยก่อน คั่นมะนาว คั่นเกลือ ตะไคร้ ใบมะกรูด คั่นใส่กันเลยครับ โอ้ย เหี่ย โอ้ เสียดาย ยังน้อยอยู่ ยังน้อย ยังใหญ่ ยังเหี่ยอยู่ บ่ได้คั่น บ่ได้คั่นทิ้งเลยพี่น้อง คั่นมันเข้ากันซื่อๆ โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง ใส่พริกก่อน โอ้ คือติดเผ็ดแท้ พริกมันเผ็ด นี่ข้าวคั่วครับ คั่วหอมๆ แป้งนัว เจียนปลาจักหน่อยก่อน เกลือก็เข้ม คั่นต่อพี่น้อง ตัวนี้หัวหอม หอมแดง เตรียมไว้นี่ มาคั่นใส่กันเลยพี่น้อง โอ้ เหี่ยวจะสะ หอมบ่หลายมื้อนี้ บ่ได้ไปตลาด <coughs> เอาตามมีตามเกิด โอเคครับพี่น้อง ชิมก่อน มา นัวพอดีพี่น้อง โรยหน้านี่ ใบสะแหน่น้อยหนึ่ง เอา เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่แหละก้อยมะนาว ผักกินกับก็ผักกาดซอย ใบอิหยังก็ได้ ใบบัวบก ผักหนอก มะเขือเหี่ยวสองหน่วย ไปพี่น้อง ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง บ๊ายบายครับ